วันนี้มาเรียนวิทยาศาสตร์ อวัยวะภายในให้เปรื่องปราด เริ่มแรกมาดูกันที่หัวใจ หัวใจของเราสูบฉีดเลือดไง ส่วนต่อมามากันที่ปอด ปอดนั้นแลกเปลี่ยนแก๊สอยู่ข้างใน กระเพาะอาหารมันใช้ย่อยไง ต่อมาลำไส้ดูดซึมต่อไป มาต่อกันที่ไตและตับ ไตกรองของเสียออกไปแล้วขับออกมาในรูปปัสสาวะไงครับ ส่วนเจ้าตับผลิตน้ำดีส่งไป แต่อย่าลืมสมอง สมองใช้คิดจดจำเป็นทำนอง อวัยวะควบคุมด้วยสมอง มันคือหน้าที่การทำงานนะน้องๆ
หลังจากที่เด็กๆเรียนรู้ผ่านบทเพลงกันไปแล้ว ต่อไปเดี๋ยวเราจะมาตอบคำถามกันนะครับ คำถามข้อที่ 1 อวัยวะใดทำหน้าที่ในการแลกเปลี่ยนแก๊ส ระหว่าง หัวใจ ปอด กระเพาะอาหาร หรือลำไส้ คำตอบที่ถูกต้องคือ ปอดนั่นเอง คำถามข้อที่ 2 สูบฉีดเลือดไปเลี้ยงส่วนต่างๆของร่างกาย เป็นหน้าที่ของอวัยวะใด ระหว่าง กระเพาะอาหาร ลำไส้ ไต หรือหัวใจ คำตอบที่ถูกต้องคือ หัวใจนั่นเอง คำถามข้อที่ 3 อวัยวะใดที่ใช้ในการคิดคำคล้องจองของวิชาภาษาไทย ระหว่าง หัวใจ ตับ ไต หรือสมอง และคำตอบที่ถูกต้องคือ สมองนั่นเอง ถ้าเด็กๆกลับไปทบทวนเนื้อหาเพิ่มเติม เชื่อว่าเด็กๆจะเก่งวิทยาศาสตร์มากขึ้นแน่นอน